ตบหัวเลยตบหัวเลยครับ ไม่ได้เห็นชาคาเซ่มานานละ เฮ้ เป็นผีที่ชอบรีไซเคิลสินะชอบกินกระดาษ ไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ อะ
他怎么把自己人吃了？
ทำไมกินพวกเดียวกันล่ะผีกินผีไม่ได้ด้วยนี่
还能吃？青青，快跑！
จริงๆ
我们不要留在这里！
รีบหนีเถอะพวกเราอย่ารออย่าอยู่ที่นี่ต่อไปเลย
吓死我了！
น่ากลัวสุดๆเลยอ่ะ
还以为自己是
ฉันนึกถึงว่าฉันนึกว่าตัวเองอ่ะเป็นผีจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วซะอีก
为什么
ทำไมพวกเราต้องมาเจอเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะทำให้พวกเราต้องซวยตลอดเลย
碰到
หรือว่าฉันจะเป็นคนดวงไม่ดีเป็นปรปักษ์กับคนจริงๆใครๆก็ไม่ยินดีกับเราคนอื่นแต่ก็บอกว่าเราไม่เหมาะสมกันขนาดคุณปู่รองคุณยัง
彤彤，不要在意那些说法，
ทงทงอย่าไปสนใจคำพูดพวกนั้นเลย
那些都是迷信。
มันเป็นเรื่องงมงายน่ะ
鬼魂不是迷信。
ผีก็เป็นเรื่องงมงายไม่ใช่เหรอ
哎，
เออผมไม่สนใจหรอก
我不管，
ยังไงผมก็ไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาอยู่แล้ว
反正我不信命，我会一直保护你的。
ผมจะคอยปกป้องคุณเอง ก็ได้
现在装可靠，
<laughs> ตอนนี้ทำไมเก่งเข้าไป
我有两次闪灯给你看，你都不知道是我。
ที่ฉันกระพริบ ไฟให้คุณเห็นตั้งสองครั้งคุณยังไม่รู้ว่าจะเป็นฉันเลย
这我怎么会知道啊？
เออ ผมจะไปรู้ได้ไงเล่าต่อให้รู้ว่าเพียนผีทำ
就算知道那是闹鬼，那也不能确定是不是你啊。
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณนี่นา
设计了暗号的了，
งั้นฉันจะทำ
就像摩斯码一样，
ฉันจะ กำหนดสัญญาณกับ
我记得，
สัญญาณลับไว้
你要记住了，
เหมือนรหัสมอร์สไง
下次看到这样闪灯
ยาวหนึ่งครั้งสั้นสองครั้งจำให้ดีล่ะครั้งต่อไปถ้าเห็นสัญลักษณ์
就知道是我了。
ไฟกระพริบแบบนี้จะได้รู้ว่าเป็นฉันอีก
还是不要有下次了吧。
ไม่ต้องมีครั้งต่อไปจะดีกว่ามั้ง เพราะ เพราะต้องหาของมาแก้กลไกอยู่บ่อยๆเลยเผลอหยิบเจ้าสิ่งนี้มาด้วยตามความเคยชิน ไม่รู้ว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่า คุณยายสูบไหมครับ
童婆婆，
คุณยายทัง
我们见到了一个新娘打扮的可怕女鬼，
พวกเราเจอผีเจ้าสาวที่น่ากลัวตนหนึ่งเธอกินผีกัน
她甚至把纸人给吃掉了。
ผีคนกระดาษเข้าไปด้วยคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไรนะอ้าว
我在家里也见到过一个新娘，
ฉันเคยเจอผีเจ้าสาว นั่นที่บ้านด้วยดูเหมือนเธอจะตามติดฉันตลอดเลยอะ
新娘鬼。
ผีเจ้าสาวเหรอ
你不是说鬼娶妻吗？
ผีเจ้าสาว คุณบอกว่าผีแต่งเมียใช่ไหม
怎么又出来了一个新娘子鬼？
ทำไมผีเจ้าสาวโผล่มาได้ล่ะ
我这不是乱猜的吗？
ฉันก็แค่เดาเฉยๆนะ
鬼
ฉันรู้เรื่องผีสางเทวดาแค่ผิวเผินเอง
我就知道点皮毛。
ก็เดาไปงั้นแหละ
鬼吃鬼，
ผีกินผีคือการดูดกลืนพลังเย็นของอีกฝ่ายทำให้ตัวเองแกร่งขึ้น
就能吃了对方的阴气，自己越来越厉。
ที่ทั่วไปทำไม่ได้หรอก
一般的鬼
เกรงว่าจะเป็นผีร้ายที่เกิดมามีชะตาหยิน
没这本事啊，他是天生金命，
และรู้มนต์ดำด้วยล่ะสิ
又有邪。
这可怎么办啊？
คิดถึงแต่เนอร์โมเชีย
碰到这样的厉鬼，
งั้นจะทำยังไงดีล่ะเจอผีร้ายแบบนี้ทงทงต้องตกอยู่ในอันตรายน่าสิ
彤彤会有危险的。我们在这里找了很久也没找到什么办法。
พวกเราสำรวจที่นี่ตั้งนานก็ยังหาวิธีไม่เจอ
汤婆婆，
คุณยายทังมีวิธีอื่นที่จะพอจะช่วยวิญญาณของทงทงกลับเข้าร่าง
有没有其他方法可以帮彤彤回魂的呀？
ได้ไหมครับ
倒是有招魂的法子，
ต่อให้มีวิธีเชิญวิญญาณแต่ถ้าไม่ดีทั้งสองคนอาจจะเสียอายุขัยได้
但弄不好就要死两个人的阳寿。
ถ้าหากทำผิดพลาดก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลย
关键我那女儿不学好，
ลูกสาวของฉัน ไม่รักดีเรียนมนต์ดำ
学邪术害人，就害自己丢了魂了。
ไปทำร้ายผู้คนจนตัวเองจิตหลุด
我也想招她回来，
ฉันลองเรียกจิตเธอกลับมาแต่ก็ทำพลาดจนตัวเองเกือบตาย
没成。
那
งั้น
有人成功过吗？
เคยมีคนทำสำเร็จบ้างไหมครับ
我倒是认识个人，
ฉันรู้จักอยู่คนหนึ่งเขาเชิญวิญญาณเมียกลับมาได้
把他老婆招回来。
แต่นั่นขึ้นอยู่กับอายุขัยและดวงชะตาในขณะนั้นของผู้ทำพิธีด้วย
这个呀，和施展的人命数有关，
ถ้าทำให้เขาลองอีกครั้งก็ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ
和他当时的运势也有关。
让我再翻翻我那些书，
ฉันจะลองค้นหาหนังสือพวกนั้นดูอีกทีว่ามีวิธีอื่นหรือเปล่า
看看有没啥法子。有些旁门的法子呀，
บางอันเป็นวิชานอกรีต ถ้า
实在不得已
แต่ถ้าไม่มีทางอื่นก็คงต้องใช้วิธีอย่างนั้น
也得用了，还是救人要紧呀。
ยังไงก็ช่วยชีวิตคนสำคัญที่สุด
那些旁门之术
เมื่อก่อนคุณก็หลีกเลี่ยงการใช้วิชานอกรีตนี่
是你以前忌讳的，
ผมรู้สึกผิดจริงๆที่ต้องลากคุณมาอยู่เกี่ยวกับมา
还能扯到这种事里来？
我呀，
ยุ่งเกี่ยวกับพวกพวกนี้
这一辈子也做了不少损阴德的事儿，
ชีวิต นี้ฉันทำบาปมามาก ลูกสาวสอนให้รักดีไม่ได้
女儿没教好，
ทั้งอยากก่อกรรมทำเข็ญอีก
也做了伤天害理的事儿。
มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันจึงควรทำเรื่องดีๆเพื่อชดใช้กรรมบ้าง
这呀，年纪大了，
ฉันแก่แล้วคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่อีกอีกไม่กี่ปี
也折腾不了几年。
หลังจบเรื่องนี้
这事儿完了呀，
ฉันจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับหมู่บ้าน
这脖子我再也不管闲事了，
และชาวบ้าน ฟังงิ้วจิบชาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบดีกว่า
就天天听。
ขอบคุณค่ะ คุณยายทัง ปะทังก้าปะทังเก้ไหม ไม่น่าใช่ อ่ะอ่ะเอา เดี๋ยว ภาพวาดเทพเจ้าน้ำ น้ำเหรอ โอเค แล้วก็ เผา ให้ถิงถิงไปสุไม่น่าใช่นะ อ่านรูปตั้งไป
万一你需要什么东西，
เผื่อคุณอยากได้อะไรผมจะเผาให้คุณเอง
正好可以借着烧给你。
เอิม เอิม
当我真死了。
ทำยังไงทำยังกับฉันตายไปแล้วจริงๆนั่นแหละ
话说回来，烧纸竟然真的行啊，
แต่การเผากระดาษมันก็ใช้ได้ผลจริงๆนะ
也太方便了吧，比快递还快。
สะดวกรวดเร็วกว่าบริการส่งด่วนซะอีก
为什么可以这么准确送到我面前呢？
แต่ทำ มาถึง แต่ทำไมถึงส่งมาถึง
有没有可能不小心
ฉันได้ถูกต้องล่ะ
烧给了和我同名
มันมีโอกาสจะส่งไปถึงคนที่มีชื่อและหน้าตาเหมือนฉันหรือเปล่านะ
又长得一样的人呢？如果我转世了，
ถ้าฉันไม่เกิดใหม่
烧给我的东西会到哪去啊？
ของที่เผาไป ส่งไปให้ฉันจะถูกส่งไปไหนอะ
妈妈突然发现
คงไม่ใช่ว่าจู่ๆ
婴儿床上堆满了纸钱啊，
คุณแม่ก็เห็นเงินกระดาษกองอยู่เต็มเตียงทารกหรอก
也太吓人了吧！
นั่นก็น่ากลัวเกินไปนะ การที่แฟนผมเรื่องเล่าเรื่องผีให้ผมฟังผ่านมือถือกระดาษยังน่ากลัวกว่าอีก
对啊，
อ้อ
烧新衣服的话就不用花钱买了，
ถ้าเผาเสื้อผ้าใหม่ก็ไม่ต้องเสียเงินด้วย
还可以烧鞋子、包包。
แถมยังเผารองเท้ากระเป๋าเอ๊ะจริงสิ
啊，
กระเป๋าของฉันล่ะ
对了，我的包包呢？
下水救你后，上岸就没看到了，
หลังจากช่วยคุณขึ้นมาจากแม่น้ำผมก็ไม่เห็นมันเลย
可能被河水冲走了吧。
คงถูกน้ำพัดไปละมั้ง
不要紧，那个包也不贵，
ไม่เป็นไรกระเป๋าใบนั้นไม่แพงเท่าไหร่
改天我再给你买个好点的。
เดี๋ยวผมค่อยซื้อใบใหม่ให้ดีกว่าอืม
那可是你送我的第一份礼物，
นั่นคือของขวัญชิ้นแรกที่คุณให้ฉัน
是定情信物。
มันคือของแทนใจนะ หายไปได้ยังไงล่ะตะปื้อ บื้อที่สุดเลย
蠢男人，蠢男人！
หยุดเนาะ <laughs> เรานี่ก็ขัดจังหวะความรักเขาจริงๆ เอ้ย อ๋อ ต้องแถบนี้ว่ะ นี่โคตรเท่ ขโมยโทรศัพท์แป๊บ นี่เรายังไม่เก็บโทรศัพท์หรอ เก็บมาเก็บ เอาไม่ต้องเก็บโทรศัพท์ด้วยล่าสุด โอเค แล้วท่อเทียนสีแดงอะ ใช่ไหมอ่า โอเคได้ละน่าจะมาแบบนี้แหละ ปล่อยผีอีกแล้วอ่ะฉันสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างที่น่ากลัว
是有很可怕的东西。
มากอยู่ข้างหลังนั่น ข้างในนั้นมันอันตรายต่อฉัน
彤彤，你在外面等着，
ทงทงรออยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวผมเข้าไปเอง
我自己进去。
请七。
จริงๆระวังตัวด้วยนะ เออ ถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ อยากถ่ายรูปมาก อยากถ่ายรูปมาก แต่ต้องเป็นรหัสอะไรสักอย่างอ่ะ โอเคข้ามได้
这村子
หมู่บ้านนี้น่ากลัวจริงๆ
真是……
就是啊，
ใช่ใช่มีทั้งศาล
而且佛道之类什么都信
ศาสนาคงจื้อ
他们到底信什么？
พุทธและเต๋า พวกเขานับถืออะไรกันแน่เนี่ย
这村子
หมู่บ้านแห่งนี้ เออทำเสียงอะไรวะ
就是拜些不干净的东西，
หมู่บ้านแห่งนี้ กราบไหว้สิ่งอัปมงคลที่ชื่อว่าโพธิสัตว์หกแขน
叫什么六圣菩萨，还把各教各派的说法
ทั้งยังความเชื่อศาสนา
都说成他的法。
และนิกายต่างๆมารวมเป็นพลังของมันด้วย
这些年头啊，
หลายปีมานี้ เหลือชาวบ้านที่นี่แค่ไม่กี่คนที่ยังกราบไหว้มันอยู่
倒是连这村的人也没几个拜他的。
แต่เมื่อก่อนนะหมู่บ้านแถวนี้ต่างก็กราบไหว้ด้วยกันทั้งนั้น
要是在过去不少年前，
เมื่อครึ่งหมู่เมื่อครึ่งปีก่อน
这儿的村长带头
ผู้ใหญ่บ้านของที่นี่
说要祭祀活人，
จะบูชายันคนเป็น
就被抓走了。
จึงถูกจับกุมไป ชาวบ้านที่เหลือต่างก็ย้ายออก
剩下的村人都翻了天，
ที่นี่เลยกลายเป็นหมู่บ้านร้าง
这地方
ไม่รู้ว่าที่นี่กราบไหว้
拜这些东西
ของพวกนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
也不知多少年了。
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นี่คอยเซ่นไหว้แล้ว
现在人空
อาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้
做着祭祀，
พวกเธอระวังตัวด้วยนะ
说不定。
ดูหน้าต่าง <laughs> เกลียดคำหน้าต่าง หน้าต่างของงูกำลัง อือฮึ ไม่เห็นเข้าใจเลยข้ามดีกว่า กระจกทองแดง กระจกทองแดงเหรอ เอาไว้ทำไมอ่ะ อย่าขาม อย่าขาม อ่ะส่องหน้าตัวเองไป นี่มัน นี่มัน ชื่อของคุณปู่รองนี่นะ หรือว่าเขาเป็นเรื่อง เป็น เขามีเรื่องปิดบังพวกเราอยู่เหรอ หยิบคำดิ คุณปู่ลองอธิบายมาดิ
二爷爷，
คุณปู่รอง เราพบสิ่งนี้ที่ศาลเจ้าคุณกระดาษ
我们在纸人庙里发现了这个，
นี่มันอะไรกันครับ
这是怎么回事？
那是你的名字吧？
นี่มันชื่อคุณนี่
给我解释清楚！
อธิบายมาให้หมดเลยนะ เออ นี่คือ
嗯，怎么回事？
นี่มันเรื่องอะไรกัน
王总，
วังจง
你有啥事儿瞒着我？
คุณปิดบังเรื่องอะไรไว้ เออ เออ คือ เฮ้อ ฉันลองเล่าให้ฟังก็ได้ โมเฉิง เธอก็รู้ว่าเมื่อก่อนตระกูลของเซินเป็นตระกูลใหญ่ มีลูกหลานมากมาย แต่พอมาถึงรุ่นฉันกลับมีแค่ปู่ของเธอที่มีลูกชาย ส่วนพี่น้องคนอื่นเป็นลูกสาว ตอนนั้นหมอดูบอกว่าพ่อของฉันมีดวงอาภัพตระกูลจะสิ้นไร้ทายาทภายในสามชั่วอายุคน
你父亲
พ่อของเธอเป็นลูกโทน
苗了，
ฉันรักเขาเหมือนลูกแท้ๆ
我都把他当亲儿子看，
พ่อ มีลูกสาวคนหนึ่ง
结果也生了个女儿，
กลับไม่คิดมีลูกเพิ่มทั้งยังบอกอีกว่าจะชายหรือหญิงก็เหมือนกัน
就再说什么
มันใช้ได้ที่ไหน
男女的听说
ฉันได้ยินว่าในอดีตที่นี่มีการสังเวยเจ้าสาวกระดาษ
农村
หนึ่งในนั้นจะมีจิตอาฆาตแรงกล้า
祭什么新娘，
จนกลายเป็นผีร้าย
个怨气极重的，
เจ้าแม่อาถรรพ์ซึ่งภายหลังถูกหมอผีสะกดไว้
这金娘
เจ้าแม่อาถรรพ์มีพลังแก่กล้า
高强，
ถ้าเซ่นไหว้ท่านจะขอบุพเพวาสนาได้
要为他献祭，就能找他求姻缘。
ขอทายาทได้
找了村里的大
ฉันเลย มาพบหมอผีของที่นี่
给了点
เสนอผลประโยชน์ให้เขาแลกกับการให้ฉันเข้าไปเซ่นไหว้เจ้าแม่อาถรรพ์
让他放进去拜见金
แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ
果然
หลังจากนั้นเธอก็เกิดมา
就灵验。
拜这种邪门鬼神，
ไง เซ่นไหว้ผี
那就是欠了他的。
เซ่นไหว้ผีชั่วร้ายเท่ากับติดค้างหลอน
你取了什么来还呢？
คุณสัญญาว่าจะจ่ายคืนอร่อยอะไรล่ะ เออ
听说
ฉันได้ยินว่าการเซ่นไหว้เจ้าแม่อาถรรพ์เท่ากับติดค้างหนี้รัก
欠了他的鸳鸯债，
เมื่อให้กับเนือทายาทชายอีก
以后多生一个男子
เขาจะตายเมื่อเติบโตใหญ่
就
เพื่อเป็นเจ้าบ่าวให้ท่าน
成。
不然怎么？
ไม่งั้น ไม่งั้นจะทำไม เออ ไม่งั้นก็ต้องให้ลูกชายคนโตชดใช้
还
ฉันเดาว่า
把长子债。
พอโม่ฉิงจะแต่งงานกับผู้หญิงอื่น ท่านก็เลยออกมาแก้แค้น
果然是你干的好事。
เป็นฝีมือของคุณจริงๆด้วย
二姨，你怎么能做这种事？
คุณปู่รองทำแบบนี้กับได้ทำแบบนี้ทำแบบนี้กับผมได้ยังไงเนี่ย
我
ฉัน
我也没想到会这样。
ฉันไม่คิดจะ ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันเคยขอให้พ่อของเธอมีลูกเพิ่มเขาก็ไม่ฟัง
我劝过你父亲，让他多生一个，他不听。
ฉันจะเล่าเรื่องเจ้าแม่อาถรรพ์ให้ฟังเขาก็ไม่เชื่อ
我讲了金娘子的事儿，他又不信，
พอพูดบ่อยเข้าเขาก็โกรธฉัน
说我可是
ฉันปฏิบัติกับเขาเหมือนลูกแท้ๆ
对他像亲儿子一样，
แต่เขาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงกัน
他怎么能这么对我呢？
บอกว่าฉันงมงายฉันยัง
说我
รบกวนชีวิตของจากพวกเขาด้วย
搞封建迷信，还还还干扰他们的。
荒唐！
บ้าบอจริงๆ
你真荒唐！
คนมันบ้าบอจริงๆ
我也就是
ฉันก็แค่ลองดู
死马当活马医吧，
ไม่คิดว่ามันจะได้ผลจริงๆ
我真没想到会灵验，
จึงนึกไม่ถึงด้วยว่าท่านจะตามมาทวงถึงที่
更没想到
คงเพราะที่นี่ถูกทิ้งร้าง
会找上门来呀。
เจ้าแม่อาถรรพ์เลยคลายมนต์สะกดได้ ว้ายเจ้าแม่อาถรรพ์
娘子，你想干什么？
คุณจะทำอะไรน่ะ
不准你抢我的男朋友！
ฉันไม่ยอมให้คุณแย่งแฟนฉันไปหรอกนะ อ่ะตบกับผีแย่งไปดิ เอ๊ะ
不会，
เป็นไปไม่ได้
你竟然是……
คุณคือ
啊啊！
彤彤，
ทงทงเกิดอะไรขึ้น
出什么事了？彤彤。
ทงทงทำไมไม่ตอบล่ะ มีอะไรผมมาเหรอ โอ้ ว้าว โอ้ยวิกำลังมันเลยอะ ป้าเหอะ